เบยเจอเป้าหมายใหม่ครับพี่น้อง เฮี้ยงกันสองตัวเลยลองซอง นี่ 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 เขายังบ่ฮู้ตัวเลยนี่ เพิ่งมาจีบกันตินี่ นี่ตัวแม่ครับ นี่ตัวผู้ นี่ เอ็ดเป็ด จ๊ะเอ๋ จกเบิ่ง โอ้ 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 โดดออกแล้ว โอ้ สบยากอยู่ครับพี่น้อง
ก็สวัสดีครับ มาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับ บ่าวไทบ้านอีสานเหนือครับ มื้อนี้มาส่องอึ่งในสวนยางครับพี่น้อง อึ่งแห้งครับ ฝนก็ตกพอรินๆ พอดินซุ่มๆ แล้วครับพี่น้อง แต่ผมว่ามันน่าสิออกแล้วล่ะครับ มาลุ้นกันครับว่าสิได้บ่นะครับ นำสวนยางนี่ละ
โอ้ เจอแล้วครับพี่น้อง อุ้ย ตัวใหญ่ อึ่ง อึ่ง อุ้ย อึ่งตัวนี้ อุ้ย โอ้ ไข่เต็มท้อง โอ้ ไข่เต็มท้องครับพี่น้อง โอ้ คือไต่นำสวนยางครับ นี่มักอยู่นำสวนยางครับ
ดื้อ อึ่ง ดีละต้มแซ่บ อ๋อ เต็มใส่ อ๋อ
อยู่แถวบ้านผมนี่สิบ่ได้อยู่หาไต่นำนาครับ หาไต่นำสวนยางเลยครับพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง อึ่งกำลังเริ่มออกครับ ผลแรก อึ่งน้อย นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบ ป่ายางล้วนๆ ครับพี่น้อง ถ้าฝนตกหนักกว่านี้หลายครับ ออกหลายกว่านี้ อันนี้น้อย อันนี้เขียด โอ้ ไปซ้ำ นี่ครับ ป่ายาง เนื้อที่นี่กว้างครับ บืดหม่องส่องครับพี่น้อง ทางบ้าน นี่ครับ ปาดไฟไปก็เจอแล้วครับ นี่ เอ็ดเป็ดอยู่ตัวนี้ มันอยู่นำเหง้ายางนี่แหละครับ โอ้ นี่อึ่งไข่ อึ่งแม่ไข่ใหญ่ตัวนี้ อึ่งตาปู
นี่
เอ็ดเป็ด จ๊ะเอ๋ ตั้งแต่จุดเดียวนี่ก็เจอหลายตัวครับ สี่ห้าตัวครับ จุดเดียวนี่ ย่างวนไปวนมาแถวเดียวครับ อ๋อ เข้าท่าอยู่ เดี๋ยวลองส่องไปเบิ่งเรื่อยๆ แม่นตัวนี้ตัวหนึ่ง บ่แม่น นี่อาจสิแม่น แม่นอีหลีครับพี่น้อง นี่ เจออีกแล้ว โอ้โห อึ่งครับ อึ่งสวนยางครับ อึ่งแห้ง นี่ ไก่รถมันก็เปลี่ยนดอก อีกแล้ว มันๆ เด้อ เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนครับ นี่น่าสิแม่นนี่ครับ เจอเรื่อยๆ ครับ โอ้ย แม่นอีหลี แม่นอีหลี นี่ เจออีกแล้ว วนอยู่หน้าแถวนี้ครับ นี่ตัวน้อย ปุ๊บ ปุ๊บ เบิ่งก่อนแถวนี้กัน อยู่หม่องเก่านะครับ ไทย โอ้ มันอยู่โซนนี้แหละ โอ้ มีเขียดที่อีก มีเขียด เขียดอีโม่ อีโม่มันตัวใหญ่ครับ ในสวนยางดู เขียดตะปาด เขียดตะปาดที่เกาะอยู่สูงนะครับ นี่เจอแล้วแต้มหนึ่งคุณ เดี๋ยวส่องหาเบิ่งเรื่อยๆ กันครับ เบิ่งทิ้งไว้ นี่ ใส่ละ พูน อีกแต้มหนึ่ง เอา หายไปใส่ละบัดนี้ หมอบด้วยนี่ หลงหม่อง เขียดตะปาด โอ้ นี่ พอแล้วครับ นี่ อึ่ง อึ่ง ตัวใหญ่เลย กำลังเริ่มออกครับ นี่ อึ่งแม่ไข่ครับ มานั่งกินมดแดง เดี๋ยวอีกส่องไปเรื่อยๆ ครับ มาลุ้นกันครับ มันส่องมาแต่ไกล มันหลบอยู่นี่ครับ ตามันก็เป็นตาเขียดตะปาด ต้มรวมกันซะเนาะ พี่แซ่บ <laughs> ใส่ละ เขียดตะปาดนี่ นี่เขียดตะปาดอีกแล้ว อยู่โซนนี่แหละครับ ตะวนนี่ได้เป็น 10 กว่าตัวแล้ว หม่องเก่านี่ นี่เขียดตะปาดใหญ่ เย้ย เย้ย เต้นไหม มันก็บ่เต้น จ๊ะเอ๋ <laughs> อยู่นี่มึง นี่ โอ้โห แม่ไข่แม่ใหญ่ ตัวนี้ครับพี่น้อง อุ้ยอุ้ย เนี่ยป่ายางครับ เลาะสวนยางครับพี่น้อง มานั่งกินมดแดงนะครับ แดงไต่มันพื้น พองามครับ ไข่เต็มท้อง แม่นบ่ เขียดนี่ นี่ แม่นบ่ เห็นสองตัว นี่อาจจะแม่นอยู่ ว้าว ตัวนี้ครับ เบ้ย กินขาห่างเลย นี่ อีกตัวหนึ่ง ไม่ บ่แม่น เขียดตัวนี้ โอ้ย เต้นซ้ำ เฮ้ย นี่ครับ เนี่ย ป่ายางครับ หากินกันได้ง่าย มืดบ่อยาก อึ่งบ้านเฮา โอ้ ยุงกัดหลังมันเว้ย โอ้ ยุงก็กินอึ่งด้วยนี่ ตัวหนึ่ง เขียดที่ นี่เขียดตาจั่งซี้ ตาเหลี่ยมๆ นี่ตาเขียด แต่ตาอึ่งนี่ออกแดงๆ ขุ่นๆ คอยส่องไปแล้วครับ พอมีอยู่ตัวนี้ มันบ่มักอยู่ดอยสูงปานใด มันขึ้นไปถึงดอยสูง มืดตึ๊บ ขึ้นไปมืดเข้ามืดเข้า เป็นตาย้านเลยลงมาครับ <laughs> ย้าน เดี๋ยวเลยงู ยังบ่มีสิ้นสุดดอกครับ สวนยางหลายทางแถวบ้านผมครับ บ้านหนองกล้วยครับ จังหวัดเชียงราย ฝนก็ห่างๆ ครับ เนี่ยดินกำลังซุ่มเนี่ย หัวกำลังออกครับพี่น้อง เขียดตะปาด เอ้ย บ่แม่นเขียดอีโม่ ถ้ามันฝนตกหนักๆ นี่ออกหลายกว่านี้ครับ เดี๋ยวก็รอติดตามชมคลิปต่อไปครับ ที่ว่าหน้าฝนที่มันฝนลงหนักๆ นี่มันสิออกหลายปานใดครับ นำสวนยางนะครับ ผมสิได้เก็บทำคลิปมาให้เบิ่งครับพี่น้อง แต่นี่แค่มาเริ่มต้นหาเบิ่งนี่ตัวหนึ่งครับ อึ่ง อันนี้ฝนแรกเลยนะครับ ดินก็ทันได้เปียกย้อนครับ มื้อนี้ฝนก็บ่ตกครับ มาไต่แบบแห้งๆ นี่ละ นี่ เหง้ายางเนี่ย ค่อยไต่ไป ใจเย็น นี่เก็บ่เห็นมันครับ ย่างข้ามไปกระพอง มันอยู่นำใบไม้ครับ ออกบ่แท้ แต่ดินบ่ซุ่มดี ถ้าดินซุ่มดี ฝนตกหนักๆ สักห้าสองห้าครับ โอ้โห ฮ้องจนๆ ครับพี่น้อง นี่ท่านในฮ้องเชีย ไข่กำลังเริ่มไข่ จับบ่บาดบ่ไหวแล้วครับ คันฝนลงคักๆ นะ อันนี้ขนาดฝนตกแค่ตะวันนี่รินน้อยเดียวครับ ตกก็บ่พอน้ำ พอซุ่มย้อน นี่พอรินๆ นี่แต่ว่านี่ครับ บ้านบ่ มาเบิ่งบ่ออกครับ ต้องมาเบิ่งมื้อนี่ เบิ่งดินมันซุ่มแน่ นี่อีกตัวหนึ่ง เห็นบ่นี่ เขียดตะปาดซะบ่นี่ เออ อึ่งอีหลีครับ นี่ อึ่ง อึ่ง อึ่งสวนยาง นี่ ตาเอ ถ้ามีกล้องดีๆ คือถ่ายดีกว่านี้ครับ มีกล้องโทรศัพท์ กล้องดีๆ ชัดๆ จักโตเนาะ มีระบบกันสั่นจักหน่อย ย่างแบบลื่นๆ จักหน่อย อันนี้กั้นใจถ่ายไปยังสั่นอยู่กล้องก็ได้ โอ้ เห็นหลายตัวแล้วครับ นี่ หนึ่งแต้ม สองแต้ม นี่ แต้มใกล้ๆ ก่อน ครับ เนี่ยมีเรื่อยๆ ครับพี่น้อง พอได้ลุ้นได้หา เบาแฮงบ่ได้ นี่ นี่ตัวนี้ อุดปูด อุดปูด เห็นนั่งปุดละตัวหนึ่งครับ คาดหนีเหรอบุ ไม่ไก่มันพอเห็นตามันตัว นี่ นี่ เขียด เขียดก็เอา อยากแคะแน่ครับ เขียด เดินง่ายมันนี่ หุ่นเลี้ยงแลบเลย โอ้โห เบิ่งนะครับ อาจจะได้แต้มพุ่นอีกตัวหนึ่ง เอาทางพี้ก่อน เลี้ยงแลบเลย เขียดหรือเปล่านี่ โอ้ เลี้ยงเป็นแถวเลยวะ อุ้ย เต้น บอกดอก นี่ เป็นแถวนึกว่าอึ่ง เขียดนี่มา เรียงเป็นแถวเลยครับ เอา เต้นหนีเสย เขียดอยากสิแคะหน่อยครับพี่น้อง อึ่งนี่มันเต้นบ่ได้ เดี๋ยวกลับไปเบิ่งตัวนั้นกัน ว่ามันอึ่งคักเลย นั่งปงมงอยู่ ไปละ ย่างกลับหม่องเก่าแล้วค่อยสิเห็น เขียดเลย ว่ามันอึ่ง ใหญ่อยู่ นี่ก็เขียดนะ ถ้าใสๆ เอาเบิด โอ้ หันละนี่มันเต้น ซ้ำมัน มากินมดครับพี่น้อง กินมดแดง บ่แสบปากมันติ เขียดกับอึ่ง เอาเขียดก่อน ผุ่นอึ่งอยู่ผุ่น พี่อึ่ง เต้น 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 โอ้ย ตัวหนึ่ง น่าจะอึ่ง สองตัวนั่น เบิ่งไว้ เบิ่งไว้ครับพี่น้อง อึ่งหรือเขียด เขียด นี่ก็เขียด นี่ก็เขียด นี่ก็เขียดทั้งอึ่งครับ ในสวนยางครับพี่น้อง ชาวสวนยางนี่บ่อยู่บ่กิน นี่เจอแล้ว อึ่ง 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 นี่ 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 อีกแล้วนี่ โอ้ ลักษณะสนายบ่อึดครับ หาฝนบ่ตกเลยนี่ครับพี่น้อง ตกสิขนาดใด นี่ก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับ ถ้าฝนตกยามใดผมสิอัดไว้ให้เบิ่งครับพี่น้อง ว่าสิหลายปานใด นี่ตัวหนึ่งอึ่ง นี่เจออีกแล้วนี่ ระยะประชิดหลายหลาย ใช่ละ โอ้โห กล้อง เอานี่ นี่ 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 จัดไป นี่เสีย คุณเจอแล้วตัวนึง เขียดบุกเหลียง เอาโลด นี่ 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 อึ่งอีกแล้วนี่ ไห้ทั้งหลังเลยนี่ เอ็ดเป็ด เอ็ดเป็ดนี่ นี่ ดู นี่ตัวใหญ่ครับ โอ้ มานั่งกินมด บ่แสบปากมันบ่เนี่ย นี่ครับ มือมีแต่ยาง เมื่อก่อนเป็น น้ำมันนี่เป็นดอย เป็นพื้นที่แบบปลูกข้าวโพดครับ เป็นพื้นที่แปน เป็นป่าหญ้า เป็นฮก รกร้างซื่อๆ ครับ หน้าแล้งมาก็บ่มีหยัง เป็นป่าหญ้าแห้งแล้งครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกยางมาครับ ชุ่มชื้นขึ้นมาเยอะครับ มีกบ มีอึ่ง มีเขียดครับ อยู่ในสวนยางครับ กบก็มีครับ นี่อึ่งตัวหนึ่ง มันเวลาฮอดหน้ามันแท้ครับ นำสวนยางก็มีคือกัน ตัวน้อยตัวใหญ่เอาเบิด นี่มันก็แล้งมาหลายปีแล้วครับพี่น้อง ฝนก็บ่ค่อยดี ทางเมืองเหนือเฮาครับ เมืองเหนือแล้งครับทุกมื้อนี้ แต่ทางอีสานน้ำท่วม เอ้า กลับตาลปัตรกัน นี่ครับ ปีนขึ้นต้นยาง มากินมดดำนะครับ จะเบียดเบียนตัวเอง นี่ นี่เจอแล้วครับ อึ่ง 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 อึ่งเปาะ อึ่ง อึ่งอ่าง นี่ บอกว่าจังผีบ้าเนาะ เบย เจอเป้าหมายไหมครับพี่น้อง เฮี้ยงกันสองตัวเลย ลองส่อง นี่ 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 นี่เขายังบ่ฮู้ตัวเลยนี่ เพิ่นมาจีบกันตินี่ นี่ตัวแม่ครับ นี่ตัวผู้ นี่ อยู่เฮี้ยงกันเลย จัดไป จัดไป เปิดของก่อน ตัวแม่ก่อน เอาตัวแม่ก่อน ตัวผู้ ตัวบ่ใหญ่ โอ้ เฮี้ยงกันลองส่อง มาเดี๋ยวพ้อเขียดอีก โอ้ ของหนักเลย โอ้นต้น ของก็สิรุดแอวแล้วครับ เต็ม มันเครื่องของได้อยู่แหละ ของบ่แม่นของน้อยๆ แม่นบ่ เขียดนี่อึ่ง เขียดนะครับ จะปาดอีกแล้ว มาเบิ่งกันครับ ว่าได้หลายปานใด แตกก่อน เขียดเต้นออกซะเนาะ ชูแวบ โอ้ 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 เปิดแฟลชกันบ่เห็น เอา เปิดแล้วแม่ เออ เอา ไต่เห็นไหม โอ้ โอ้ นี่ครับ ยื่นกล้องเข้าไปบ่ได้ โอ้ ถือว่าหลายอยู่ครับพี่น้อง พอได้กินอยู่ครับ ถ่ายบ่ได้ ของปากแคบ นี่ครับ จกเบิ่ง โอ้ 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 โดดออกแล้ว โอ้ บ่น้อยเด้อ เอ้ย เคิ่งของครับพี่น้อง เคิ่งของ นี่เบิ่งสียังสีนี่หน่อย ประมาณ 2 โลได้อยู่ครับ ประมาณ 2 โลได้อยู่ พี่เนาะ มันไต่นะ มันก็หลายอยู่ เบิ่งบ่ออกครับพี่น้อง บ่แล้วใจครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้เห็นนำ เดี๋ยวเทใส่กระสอบกันใหญ่ๆ อยู่ครับ นี่หลายปานใด เบิ่งในของถ่ายบ่เห็นครับ ต้องมาเบิ่งในกระสอบครับพี่น้อง มา จัดไป นี่เทมาแล้วครับพี่น้อง นี่ โอ้ สมอยากอยู่ครับพี่น้อง มาหน่อย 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 นี่ครับ ผลงานที่ได้ครับ โอ้ บ่น้อยเด้อครับ บ่น้อยเด้อ นี่ก็นะ โอ้ หมุน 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 ชั่งกิโลมันได้อยู่ครับ โล 2 โลได้อยู่ครับนี่ <laughs> จังใดพวกไทบ้านอีสานเหนือขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ จังใดก็ฝากติดตามนำ อันนี้แค่ว่าอึ่งแห้งครับ เดี๋ยวรอฝนตกหนักๆ นี่ผมถ่ายเบิ่ง มันสิออกหลายปานใด เดี๋ยวมาลุ้นกันครับในคลิปหน้าครับ จังใดก็พวกไทบ้านอีสานเหนือขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อร่อย อร่อย